จัดไปกันแบบจุกๆ กับเมนูเนื้อมันนรก และเนื้อสับพริกเกลือกระเทียมกรอบ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านเนื้อแคมป์ไฟอยู่ซอยสุขุมวิทที่ 23 เมนูหลักๆของร้านนี้นะครับก็จะเป็นข้าวนะครับและสปาเกตตี้นะครับโดยราคาเริ่มต้นที่ 129 บาทนะครับและมีเมนูเดอะแคมป์นะครับที่ราคา 599 บาทนะครับเป็นข้าวจานใหญ่สำหรับ 4 คนนะครับบอกเลยว่ามันจุกมากเยอะจริงๆ แต่ผมไม่ได้สั่งนะ สรุปเมนูที่ผมสั่งไปนะครับก็จะเป็นข้าวหน้าเนื้อนะครับแต่ว่ามี2ท็อปปิ้งในตัวนะครับแล้วก็มีไข่โปะเข้าไปนะ ตรงนี้เป็นไซส์ L นะครับแล้วก็ต่อไปนะเป็นเนื้อเสียบไม้จิ้มแจ่วนะครับและสุดท้ายนะเป็นซุปแคมป์นะครับแค่นี้ก็คืออิ่มมากๆแล้วนะเริ่มจากเมนูเนื้อเสียบไม้จิ้มแจ่วนะครับเป็นเมนูที่ผมอยากแนะนำมากครับเนื้อหอมเหนียวนุ่มข้าวคั่วนี่อัดแน่น พอข้าวคั่วไปเจอกับแจ่วนะครับคือมันมีความเข้ากันมากเลยนะแล้วก็รสชาติมันจะออกเปรี้ยวแล้วครับแล้วก็ออกเผ็ดเล็กๆนะคือดีมากนะครับดูหน้าแฟนผมเปรี้ยวมาก และต่อไปนะครับก็เป็นข้าวหน้าเนื้อนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นเนื้อสับหรือเนื้อเต๋านะครับผมเลือกเนื้อสับอีกครึ่งหนึ่งนะครับเป็นเนื้อเต๋า ตัวเนื้อเต๋านะครับผมสั่งเป็นรสชาติเนื้อมันนรกครับโดยรวมแล้วนะครับคือผมบอกเลยเนื้อเต๋าโคตรน่าสั่งมากครับเพราะว่ามันมีความนุ่มมันเหนียวกำลังดีนะครับส่วนรสชาตินะครับจะออกทางเผ็ดนะครับส่วนรสชาติอื่นจะไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าเราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะเอาเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากนะต่อไปเป็นเนื้อสับพริกเกลือกรอบนะครับตัวนี้บอกเลยว่าดีครับโดยเฉพาะไอ้ตรงกรอบๆมันเนี่ยคือผมว่า feel มันได้มากเลยนะครับส่วนรสชาตินะครับจะออกเค็มออกเผ็ดนะครับก็อย่างว่าครับมันคือพริกเกลือแล้วข้างในเขาก็จะใส่หอมไปด้วยครับทำให้มีความหวานตัดเลี่ยนนะครับอันนี้ถือว่าดีเลยนะส่วนไข่นะครับรสชาติที่ผมกินนะครับมันจะออกหวานไม่แน่ใจว่าเขาใส่ซอสโทริยากิหรือเปล่านะครับแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดเราเอาสามอย่างเนี่ยมารวมกันนะกินพร้อมกันนะมันจะเข้ากันมากนะครับแต่อันนี้คือผมแยกกินแต่ละอย่างไงจะได้รู้ว่าแต่ละอย่างรสชาติเป็นยังไงนะครับโดยรวมนะครับรสชาติของร้านนี้ผมว่าเราสามารถกลับมากินซ้ำได้ครับดีครับร้านนี้ สุดท้ายนะครับเป็นซุปแคมป์นะครับบอกเลยไม่มีรสชาติอะไรเลยนะครับแต่ว่ามันคือดีมากๆเลยนะคือมันสามารถล้างปากในตอนจบได้ครับสำหรับใครที่แบบกินของมันๆของเลี่ยนๆมาตัวนี้กินสุดท้ายนะจบครับล้างปากสะอาดเลย ไม่ต้องต่อของหวาน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเป็นแรงใจให้ผมด้วยครับและเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ